สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะ เฟรนโซน นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันก้าวข้ามคำว่าเพื่อนไปได้ยากเย็นเหลือเกินนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันตรงนี้นะคะ และแน่นอนเป็น random เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ ออมอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะ พลังงานเราอาจจะ sync กันนะก็เช็คที่พลังงานหลักก่อนก็แล้วกันเมื่อกดเข้ามาดูนะคะ ว่าพลังงานหลักใช่ของคุณไหมนะคะ เพื่อดูว่ามันแม่นจริงๆหรือเปล่านะคะเนาะอ่ะใครที่ผ่านเข้ามาสนใจนะคะ อยากจะบูชาผ้ายันนะคะ กับช่องหมอออมนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการจัดโปรนะคะ จากผืนละ 299 ส่งฟรีเหลือแค่ 222 ส่งฟรีนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ 222 บาทส่งฟรีไปเลย แล้วปลุกเสกสายขาวเรียบร้อย มีผ้ายันช้างผสมโขลงที่เน้นเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ เจรจาค้าขายนะคะ แล้วก็จะมียันท้าวเวสสุวรรณที่เน้นเรื่องของความสำเร็จโชคลาภแล้วก็การก้าวข้ามอุปสรรคนะคะ จริงๆเขาจะสรรพคุณคล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่าความโดดเด่นนะนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆก็ที่ต่างกันนะคะนี่ก็แจ้งไว้ใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปพกนะคะ ติดตัวติดกระเป๋าสตางค์หรือว่าใส่กรอบหรือว่าอะไรยังไงได้หมด แต่ว่ายังไงก็สอบถามข้อมูลหลังไมค์แล้วกันนะคะ เผื่อว่าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็รายละเอียดทั้งหลายนะคะ ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เนาะนะคะ ในส่วนของ LINE นะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามานะคะ ไม่ต้องใส่แอดไม่ต้องมีคำว่าแอดนะ คือแบบ เพิ่มเพื่อนนะคะ เป็นไลน์ปกติเนี่ยแหละนะคะ ก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็มาสอบถามหลังไมค์นะคะ หรือว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะ ก็เช็คคิวสอบถามคิวได้นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ น้ำฟูมูลน้ำพระจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วก็มีหินเสริมดวงอะไรของออมที่ออมร้อยเองคัดหินเองแล้วก็ทำเองตรงนี้ด้วยนะคะ มีผลิตภัณฑ์สายมูเครื่องรางอะไรต่างๆ ด้วยลองกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เข้าไปเยี่ยมชมกันสนใจอะไรไงก็สอบถามได้ค่ะนะคะ นะอ่ะยังไงออมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์นะหรืออะไรก็ตามที่เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ รวมไปถึงปุ่ม Super Thanks ที่ส่งเข้ามาก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุน support นะคะ เอาละค่ะ เฟรนโซนธาตุน้ำเราจะมาเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขาสักหน่อยค่ะ เฟรนโซนธาตุน้ำคุณกับเขาขอดูหน่อยพลังงานหลักคุณกับเขา Seven of Cups นะคะดิวกันเป็น choice เป็นตัวเลือก นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบในเชิงออนไลน์เป็นหลักก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีความฝันอะไรไว้ร่วมกันหรือเปล่า มีโปรเจกต์อะไรที่คิดไว้ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยนะคะ Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเหมือนกับตามเกณฑ์ชะตามันต้องเจอกันอะ แต่ว่า มันเจอกันเพราะบุญทำกรรมแต่ง นะคะ หรือว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้พวกคุณมาเจอกัน แต่ว่ามันดันเป็น choice เป็นตัวเลือก หรือเหตุปัจจัยที่พวกคุณต้องมาเจอกัน เพราะว่ามันจะต้องทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันก็ได้ไง นะคะ มันเป็นพลังงานในเชิงยังไงคุณก็ต้องได้เจอกันนะคะ Judgment ก็มีความแบบผูกพันกันมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ มีความเป็นคู่กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งนะคะ Queen of Wands บางทีเกิดมาเพื่อทำงานด้วยกันก็ได้นะ Queen of Wands มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เนี่ยพวกคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำงานด้วยกัน เกิดมาเพื่อที่จะทำโปรเจกต์ support อะไรกัน นะคะ เกิดมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาพัฒนานะคะ เกิดมาเพื่อที่จะมาพัฒนาอะไรกันก็ได้ไง พัฒนา ชีวิต พัฒนานิสัย นะคะ ใต้สำรับนะPage of Wands มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนร่วมโปรเจกต์ หรือเป็นคนคุยเล่นๆสไตล์ของตัวเลือกทางเลือก แล้วมันก็มี passion ต่อกันมากๆด้วย คุยเล่นคุยหัว คุยทะลึ่งตึงตังคุยหมาหยอกไก่ นะคะ คุยสัพเพเหระ รวมไปถึงการคุยงานคุยเรื่องเรียนอะไรต่างๆด้วย นะคะ ดูน่าจะยังคุยกันอยู่นะคะ คู่นี้นะคะ คุณกับเขาอะ ยังคุยกันอยู่ มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะเป็น แบบในเชิงเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องเรียน แต่ก็ดูมีแรงดึงดูดอะนะคะ มันมีความอยากคุยกันอยู่นะคะ อ่ะถ้าพลังงานหลักตรง 60% ไปต่อได้เลยนะ พลังงานหลักตรง 60% ไปต่อได้เลย เฟรนด์โซนธาตุน้ำตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เฟรนด์โซนธาตุน้ำตอนนี้ เขารู้สึกยังไง ก็ดูจะ happy อยู่เนาะ เป็นเพื่อนที่ปาร์ตี้ drink ดื่ม hang out ด้วยกัน เป็นเพื่อนที่ happy นะคะทำอะไรร่วมกันก็ happy ดีอะไรอย่างนี้นะคะ Two of Wands เขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูมีอนาคตเนาะ พวกเราคงเป็นเพื่อนกันได้ยาวๆเลย หรือว่าพวกเราคงจะทำอะไรร่วมกันไปได้แบบมีอนาคต นะคะ แล้วก็เขาเองเขาก็ดูอยากสืบอยากส่อง อยากรู้เรื่องคุณ อยากเอาดวงคุณไปเช็คไพ่ดูหมอเหมือนกันบางทีนะคะ แต่ระยะทางที่ไกลกันหรือว่าอะไรต่างๆ มันอาจจะทำให้เบื่อๆได้นะ นะคะ กรณีถ้ามันเป็นรักทางไกลทำได้แค่คบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ บางทีเขาก็รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะคะ เบื่อๆเซ็งๆที่พวกเราเป็นได้แค่เพื่อนกัน เบื่อๆเซ็งๆที่พวกเราอยู่ไกลกัน เบื่อๆเซ็งๆที่พวกเรานั้น เหมือนกับ ทำได้แค่ แบบเนี่ยทำอะไรร่วมกันตรงนี้ นะคะ หรือตัวเขาเองแม้ว่าจะแฮปปี้กับคุณ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมมีใครก็ได้นะ เขายังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือเปล่านะคะ นี่ไง อาจจะยังรักอิสระอยู่ก็ได้ไง ยังต้องการอิสระ ยังอยากมีเงินมีทองใช้สบายมือก่อน ยังไม่สนใจเรื่องความรักก็ได้นะคะ The World นะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวคุณน่ะเข้ามาเติมเต็มความสุขนะคะ หรือเข้ามาเติมเต็มความสบายใจให้เขาได้นะคะ ใต้สำรับ Nine of Wands นะคะ เอาว่าเขาอาจจะยังไม่ไว้ใจใครก็ได้นะ ยังไม่ได้สนใจเรื่องความรัก หรือยังไม่ได้ไว้ใจ มากนักก็ได้ เพราะว่าอะไร สมมุตินะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น choice ตัวเลือกทางเลือกหรือเป็น third party นะคะ ที่ เขามองเห็นแล้วแหละว่ามันคงเป็นได้แค่ friend with benefit มันคงเป็นได้แค่ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถผูกมัดกันได้ นะคะ นะ อาจจะทำได้แค่ป้วนเปี้ยนกัน แต่อยากสูญเสียคุณไปไหมก็เหมือนไม่พร้อมนะ ดูยังอยากจับยึดคุณไว้หรือยังอยากมีคุณอยู่นะคะ ยังอยากมีคุณอยู่ เพราะว่าเป็นความสบายใจอะมีคุณแล้วมันก็สบายใจ ในบางเคสก็เป็นความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินอะไรบางอย่างก็ได้ ที่มาเติมเต็มกันนะคะ เขาก็เลยภาพรวมๆก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอะเป็นใครบางคนที่ เขารู้สึกสบายใจนะคะ ที่ได้มาเติมเต็มกันตรงนี้ อยากสูญเสียคุณไปไหมก็ไม่อยากหรอก นะคะ แต่อยากผูกมัดไหมก็ดูยังไม่ใช่ ถ้ามีอนาคตไปต่อกันในอนาคตยาวๆได้ก็โอเค นะคะ ยังไม่ได้พร้อมจะเสียคุณไปขนาดนั้นนะคะ แม้ว่าเขาจะดูรักตัวเองเหมือนกันนะ แล้วเขาจะทำยังไงกับน้ำต่อไปคะ เฟรนด์โซนธาตุน้ำเขาจะทำยังไงกับคุณ Seven of Wands The Death มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ โอ้ Three of Swords Six of Pentacles นะ Three of Pentacles ใต้สำรับ โอ้ Ten of Swords เฟรนด์โซนธาตุน้ำแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป ออมว่า เขาดูในบางเคสเขาดูอาจจะไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเจ็บ ไม่อยากเจ็บ คือเขากลัวเจ็บ หรือไม่อยากให้คุณเจ็บก็ได้นะ มันเลยทำให้เขาเลือกที่จะแบบ ต้องพูดตรงๆว่าเหมือนกับเป็นการดูแลกันตามสมควรนะ ไม่เอาเรื่องรักสามเศร้า ไม่เอาความสัมพันธ์ที่จะต้องมานั่งเจ็บปวดอะไรกัน นะคะ แล้วเลือกที่จะแบบดูแลกันไป เช่นทำอะไรร่วมกันตรงนี้ ทำมาค้าขายนะคะ เป็นที่ปรึกษาดูแลกันไป เยียวยา สิ่งอะไรก็ตามที่มันจะเจ็บปวด เยียวยาในสิ่งที่ไม่ดีที่มีต่อกันนะคะ ก็แค่คุยกัน เป็นคนคุยดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทำอะไรร่วมกันตรงนั้นไปโดยที่แบบ10ดาบ เดี๋ยวดู10ดาบหน่อยสิคืออะไร เขาจะทำยังไงกับน้ำ เขาจะทำยังไงกับน้ำ มีไพ่ธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะ เขาจะทำยังไงกับน้ำ มีไพ่เมถุน มีไพ่พฤษภ ออมไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ย กำลัง เขาจะทำยังไงกับน้ำ ออมมีความรู้สึกว่าเขายังเสียดาย connection นี้ในเชิงที่ จริงๆยังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาติดปัญหา ออมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขามีแฟนหรือยัง เช่นเขาต้องทำให้ถูกต้องอ่ะ เขา กำลังจะมีแฟนหรือเขามีแฟนแล้ว ซึ่ง เขาอาจจะติดอยู่กับสถานการณ์หนึ่งที่ ทำให้เขา ไม่สามารถ มีคุณได้ก็ได้นะ เขากำลังเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมี คุณได้ 10 ดาบในที่เนี้ย 3 ดาบด้วยอะ สถานการณ์หนึ่งคืออะไร เช่น เขาติดอยู่กับความเจ็บ เขา hurt นะคะ มันมีความเจ็บ มันมีความเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ ติดอยู่กับความเจ็บปวด ในอดีต ติดอยู่กับใครบางคนที่ เขาออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ก็ได้ เดี๋ยวออมดูให้แล้วกันว่า แล้วการ take action ของเขาล่ะ friend zone ธาตุน้ำเขาจะ take action ยังไงอะ เขาจะ take action ยังไง มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวกรกฎ การ take action จะดูคลุมเครือไม่ชัดเจน เช่นเงียบๆหน่อย แต่ก็ยังได้กลิ่นอายของความเป็นเพื่อนอยู่ เป็นการพยายามแบบ ให้มันยังมีมิตรภาพต่อกันแบบไม่ชัดเจนอะไรเลยอะ ก็แค่แบบรักษามิตรภาพไว้รักษาความเป็นเพื่อนไว้แบบคลุมเครือไม่ชัดเจน เงียบๆหน่อยอะไรเงี้ย แค่ให้พอรู้สึกว่าเรายังมีมิตรภาพกันหรือเป็นเพื่อนกันได้ นะคะ ในบางเคสที่พวกคุณ แต่ไม่น่าจะไม่มาก เพราะว่าจากไพ่พลังงานหลักเหมือนยังคุยกันอยู่นะคะ ในเคสหนึ่งส่วนน้อยที่แบบความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เละเทะอะ เละเทะอะ แล้วมี mind game เล่นเกมอะไรกันไม่รู้อะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาพยายามที่จะอยากกลับเข้ามาแต่เขาไม่แน่ใจเลยนะ อยากกลับเข้ามาแต่ไม่แน่ใจเลยว่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้อีกไหม นะคะ แล้วก็ในบางเคสการ take action จะค่อนข้างเงียบด้วยซ้ำ ทำได้แค่คิดถึงคุณ เงียบๆนะคะ บางคนก็พยายามส่งโทรจิต โพสต์นั่นโพสต์นี่ให้คุณได้รู้ได้เห็น แต่แบบ มันก็มันเงียบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย งั้นดูอย่างนี้ก่อนว่า เขาอยากมีคุณในชีวิตใช่ไหม เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยากมีคุณในชีวิตอยู่ใช่ไหม เขายังอยากมีคุณใช่ไหม มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ เขายังอยากมีคุณใช่ไหม เป็นไปได้เหมือนกันนะ เป็นไปได้เหมือนกันแต่โดดเด่นความสัมพันธ์ที่เหมือนมันต้องหลบๆซ่อนๆยังไงไม่รู้อะ ยังอยากมีคุณไว้ด้วยเรื่องงานเรื่องเงิน ยังอยากมีคุณไว้ให้อยู่ตรงนี้ แบบ ไม่เปิดเผยก็ได้นะ สรุปเขาอยากจริงๆแล้วเขายังอยากมีคุณไหมคือใช่ ในบางเคสคืออยากได้เรื่องเซ็กซ์18บวกนะแอบมามีอะไรกันอะไรเงี้ย คำตอบคือใช่อยากมีคุณ แล้วเขาอยากเป็นอะไรกับคุณค่ะ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยากเป็นแฟนคุณไหมคะ มีไพ่ชาวสิงห์ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม เหมือนอยากกักไว้อะ ออมมองว่าเขาน่าจะอยากเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนก็ได้เนาะ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยาก เป็นแฟนคุณไหม น่าจะไม่ได้อยากขนาดเป็นแฟนค่ะผมว่านะ แล้วเขาอยากเป็นอะไรกับคุณ เขาอยากเป็นอะไรกับชาวธาตุน้ำอะ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาอยากเป็นอะไรกับคุณ ในบางเคสเขาอยากเป็นคนที่ support นะคะทางการเงินอะไรด้วยกัน เช่นว่า อยากให้ทำมาค้าขายด้วยกัน แล้วก็มีเงินมีทองเยอะๆ หรือว่า อยากให้อยู่ตรงนี้แบบสนิทกันอยู่ตรงเนี้ย แบบค่อยเป็นค่อยไปแบบไปกันอย่างช้าๆก็ได้อะไรเงี้ย แต่สนิทกันนะ สนิทกันนะ อะไรอย่างเงี้ย สนิทกัน ไปกันแบบช้าๆ ไม่ต้องรีบ แล้วเขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณไหม อยากเป็นแค่เพื่อนไหม คนคนนี้อยากเป็นแค่เพื่อนไหม เขาอยากเป็นแค่เพื่อนไหม เขาอยากเป็นแค่เพื่อนไหม ออมว่าเขาดูตัดสินใจลำบากเนาะ จริงๆอะต้องบอกตรงๆว่า4ไม้เท้าที่ขึ้นตรงกลาง ออมมองว่าจริงๆเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ มันต้องเป็นได้แค่เพื่อนไหม มันเป็นได้แค่เพื่อน แต่จริงๆอยากเป็นแฟนอะ งั้นเอางี้ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากเป็นแฟนคุณไหม ถ้าสถานการณ์อำนวยนะ เฟรนด์โซนธาตุน้ำ ถ้าสถานการณ์อำนวยเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม ถ้าสถานการณ์อำนวยเขาอยากเป็นแฟนธาตุน้ำไหม มีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธชาวมีน ชาวกุม ถ้าสถานการณ์อำนวยเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม สับสนใจจังเลยเนาะ สับสนใจจังเลย แต่ด้วยอารมณ์ของไพ่นะคะ ต้องบอกตรงๆว่าเหมือนอยาก แต่คือมัน เอาไม่แน่ใจพวกคุณมีเรื่องราวเสียความรู้สึกกันอยู่ที่เขายังไม่ลืมก็ได้ หรือการทะเลาะกันมันทำให้เขาคิดหนักเลยนะ ในเรื่องที่จะเป็นแฟนคุณ แต่จริงๆแล้วอารมณ์ของไพ่คืออยากนะคะ จริงๆแล้วอะนะ ถ้าเกิดเป็นไปได้อะก็อยากเป็นแฟนอยู่ แต่มันสับสนใจแล้วมันเสียความรู้สึก มัน <tsk> คิดหนักอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ งั้น เขาจะ treat คุณแบบไหนเป็นให้เป็นใครอะ เขาจะ treat คุณให้คุณเป็นใครในชีวิต เฟรนด์โซนธาตุน้ำเขาจะ treat คุณให้คุณเป็นใครในชีวิต มีไพ่ชาวมีน ชาวสิงห์ ชาวกรกฎ เขาจะ treat คุณให้เป็นใครในชีวิต น่าจะไม่ชัดเจนนะ Temperance ชาวธนู ในบางเคสเขาจะ treat คุณให้เป็นคนที่แบบ มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกัน ก็คือทำงานไปด้วยกันเนี่ยแหละ ทำงานด้วยกัน มีความรับผิดชอบร่วมกันไปเนี่ยแหละ แบบ ก็ค่อยเป็นค่อยไปกันเนี่ยแหละ นะคะ ควบคุมกันไป แต่ในบางเคสบอกตรงว่าเป็นการคบซ้อนนะ เขาจะ treat คุณให้เป็นใครก็แบบ เฮ้ย คบซ้อน คบซ้อนแบบไม่ชัดเจนไปเนี่ยแหละ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ treat คุณให้เป็นใครในชีวิตก็ตอบรวมๆว่าไม่ชัดเจนก็แล้วกันอะ เป็นแฟนเก่าก็ได้อะ เป็นไม่ชัดเจน เป็นอะไรอย่างเงี้ย งั้นถามหน่อย สมมุติ ถ้าเกิดไม่มี จะใช้คำว่าอะไรดี แล้วถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำไม่ไปต่อเนี่ย เขาจะยังไงคะ ถ้าคุณแบบ หยุดความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะเป็นยังไงอะ ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาติน้ำ เฟรนด์โซนของคุณเนี่ย เขาจะเป็นยังไง ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์ ถ้าคุณหยุดนะ มีไพ่ชาวกรกฎชาวเมษ เขาก็คงเสียใจเนาะ ถ้าคุณหยุดนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนมีอีโก้หน่อยก็ได้ดู อาจจะอ่านไม่ออกว่าเขารู้สึกยังไงก็ได้ แต่เขาจะผูกพันกับคุณมากๆนะ คือเสียใจอะ เสียใจ นะคะ ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้ก็น่าจะเสียใจ บางทีก็มีการโมโหก็ได้นะ โมโห เสียใจ นะคะ แต่อาจจะแบบมีมาดมีฟอร์ม ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้เขาจะ ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้มีไพ่ชาวพฤษภ กุม ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้เขาจะ เอาว่าเขาก็คงจะแล้วแต่อะเนาะดูทรงเหมือนดูปล่อยวางค่ะ ดูปล่อยวางในทีนะ ดูปล่อยวางอยู่ในที นะคะ ดูปล่อยวางอยู่ในที ดูปล่อยวางอยู่ในทีแล้วแต่โชคชะตา แล้วแต่โชคชะตาเหมือนเขาพร้อม ที่จะใช้เหตุใช้ผลกับคุณนะคะในลักษณะที่แบบ อาจจะแบบแบ่งรับแบ่งสู้ในการที่จะยังรักษา connection นี้ไว้เพราะยังเสียใจเสียดายอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วอย่างงี้ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงคะ ทิศทางแนวโน้ม friend zone ธาตุน้ำ ทิศทางแนวโน้ม friend zone ธาตุน้ำมีไพ่ชาวมีน ชาวกันย์ เป็นความห่างที่ยังคิดถึงกันเนาะ นะคะ ไปๆมาๆสถานการณ์ที่นิ่งๆกันเริ่มเบียดขึ้นมาเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเป็นไปได้ค่ะความสัมพันธ์เนี้ยมีคนวุ่นวายหลายฝ่ายเช่นเป็นความสัมพันธ์ choice ตัวเลือกที่มีตัวละครเยอะก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้ดูแบบพลังงานปนเปกันไปหมดแต่เปิดไปเปิดมาเนี่ยเหมือนพวกคุณ มีความเงียบกันอะ ทิศทางแนวโน้มอะนะออมว่าด้วยความที่มันมีมาดมีฟอร์ม keep cool หรือการเอาชนะกันหรือทิฐิมานะตรงเนี้ยความเป็น introvert ความโลกส่วนตัวสูงบางอย่างอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีระยะห่างได้แต่มันเป็นความห่างที่คิดถึงกันนะคะ เป็นความห่างที่ยังคิดถึงกัน นะคะแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะยังมีการกลับมาหากันก็ได้นะคะทุกครั้งที่มีการตีตัวออกห่างกันไปทุกครั้งที่มีการห่างกันไปสักระยะหนึ่งอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยพยายามที่จะ มาตามอะนะคะในเชิงตามกันไปตามกันมายังตามกันกลับมาหากันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะทิศทางแนวโน้มอะนะ ทิศทางแนวโน้ม ถ้าเกิดแอบรักแอบชอบอะหรือว่าความสัมพันธ์ซ่อนเร้นก็อาจจะยังเป็นอย่างนั้นต่อไปก็ได้นะ เนี่ย ประคับประคองกันแบบรักซ่อนเร้นประคับประคองกันแบบ ไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะดูแล้วความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือว่า ดูมีอะไรบางอย่างที่แบบมันดูยากๆอยู่นะ แต่คิดถึงกันเป็นความห่างที่คิดถึงกันแล้วก็ การมีระยะห่างอาจจะยังทำให้แบบ มาตามกันกลับไปกลับมากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอคำแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำใบหนึ่งเฟรนโซนธาตุน้ำคำแนะนำ รักตัวเองก่อนดีที่สุด นะคะ รักตัวเองก่อนดีที่สุด คือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบหรือความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้อะ จำเป็นต้อง รักตัวเองก่อนนะออมว่า ควรรักตัวเองก่อนดีที่สุด คำแนะนำ เนี่ย คือถ้าเกิดไปอยู่ในความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่ความน่าอึดอัด หรือความไม่แน่ใจ ไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ก็ อยู่ที่ว่าจะยังรอดูสถานการณ์หรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะรอดูสถานการณ์นะคะว่า เฮ้ย มันจะมีอะไรแบบชัดเจนขึ้นกว่านี้ไหม หรือว่า มันจะ ได้บอกรักบอกชอบกันไหม หรือมันจะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ไหมอะไรเงี้ย ระหว่างเนี้ยเอาว่ารักตัวเองก่อนดีที่สุดอะนะ รักตัวเองไว้ก่อนจะดีที่สุด รักตัวเองไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ ในบางเคสไพ่อยากจะบอกว่าคุณสามารถเลือกความยุติธรรมให้ตัวคุณเองได้ด้วยการเปิดโอกาสใหม่ๆเนาะในบางเคสเนาะ คุณสามารถเลือกความยุติธรรมให้ตัวเองได้ด้วยการเปิดโอกาสใหม่ๆ นะคะ ก็ถ้ามันไม่ไหวที่จะอยู่ในความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบหรืออะไรแบบนี้นะคะ ให้ต้องลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเสียใจมานานแล้วทุกข์ใจมานานแล้วนะคะ เยียวยาตัวเองดีกว่า เยียวยาตัวเองดีกว่า แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์นี้มันอ้างอิงอยู่กับความรับผิดชอบในหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องเยียวยาความทุกข์ใจ แล้วก็ทำให้อะไรๆมันมั่นคงไปนะ ในกรณีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียน กรณีที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีครอบครัวร่วมกัน แต่มันอยู่กันเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ มันก็คงต้องทำให้มั่นคงไปแบบ ไปไหนกันไม่ได้ ก็ทำใจเยียวยาไปนะคะ แบบบางทีการพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่สำหรับเคสที่แบบมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วมันต้องติดสตั๊กกันไปก็คงต้องเป็นไปตามเนื้อผ้านะคะ อ่ะ ดูข้อความจากเขาค่ะ เฟรนด์โซนธาตุน้ำ เขาอยากบอกคุณว่า เฟรนด์โซนธาตุน้ำ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาบอกว่าเพื่อนกัน 100% ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นได้แค่เพื่อนหรือเปล่า เขาบอกว่าเพื่อนกัน 100% รักแบบพี่น้องนะคะ ก็มาสำทับอีกนะ เพื่อนกันจ้ะ รักแบบพี่น้องนะเธอ แต่เขาก็แอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ ยังให้ความสนใจมีแรงดึงดูดอยู่เสมอ คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน เขาอาจจะบอกว่าเขาติดอยู่กับคู่เวรคู่กรรม ที่เขายังออกมาไม่ได้ ก็ได้ที่ยังบอกเมื่อกี้ ติดอะไรบางอย่างเนี่ย ก็เลยรักกับคุณได้แบบเพื่อนหรือเปล่า นะคะ ช่วงที่ห่างกันช่วงที่เงียบกันทำอะไรไม่ได้ก็มาแอบมองแอบส่อง เธอเป็นความสุขและแสงสว่างในชีวิตของฉันนะคะใต้สำรับ เจ้าชู้นะเธอจะไหวหรอนะคะ ก็เอาเป็นว่าสมมุติถ้าเกิดเขามีใครบางคนอยู่แล้ว เป็นคู่เวรคู่กรรมที่เขาต้องอดทนคุณเข้ามาเป็นความสุข นะคะ แต่อาจจะด้วยความที่เขามีพื้นฐานเจ้าชู้ก็ได้เขาก็เลยแบบมามีคนหลายๆคนมีคุณด้วยอะไรเงี้ยก็ได้มันเลยเป็นทำให้คุณกับเขาเป็นได้แค่เพื่อนหรือพี่น้องแต่อีกนัยยะหนึ่งเขาอยากจะบอกว่าจริงเขาก็อาจจะมีความเจ้าชู้อยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยการที่จะมาลงเอยเป็นแฟนกันมันช่างยากเย็นเนาะก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแน่เลยที่เราต้องมาติดแงกในความเป็นเพื่อนกันแบบนี้ นะคะแต่ก็อดสนใจใส่ใจคุณไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณเป็นความสุขให้เขาอะไรเงี้ยนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะใครสนใจนะคะผ้ายันเนาะก็ติดต่อมาแล้วกันหลังไมค์นะคะผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะคะกับผ้ายันช้างผสมโขลงนะคะก็เมตตามหานิยมนะผ้ายันช้างผสมโขลงเมตตามหานิยมเจรจาค้าขายท้าวเวสสุวรรณก็ความสำเร็จโชคลาภนะคะออกการก้าวข้ามอุปสรรคตอนนี้จัดโปรเหลือ222ส่งฟรีจาก299นะเหลือแค่222ส่งฟรีไม่ต้องจ่ายอะไรมากกว่านั้นแล้วนะคะก็หลังไมค์เข้ามาได้เลยนะคะวันนี้จะลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ